มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ สมเด็จช่วง มรณภาพแล้วสิริอายุมงคล วันที่ 9 ธันวาคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าแฟนเพจ Facebook โบราณนานมาได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าวเศร้า สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ สมเด็จช่วง วรปุญโญ มรณภาพด้วยอาการสงบ สิริอายุ 96 ปี ลูกศิษย์สุดอาลัย โดยข้อความทั้งหมดระบุนะคะว่า ขอกราบถวายอาลัยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ อดีตผู้ปฏิบัติเจ้าหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ พระอารามหลวง ได้มรณภาพด้วยอาการสงบวันที่ 9 ธันวาคม 2564 สิริอายุ 96 ปี ขณะที่ Facebook สมณศักดิ์พระสงฆ์ไทยก็ได้โพสต์ข้อความอาลัยระบุว่า น้อมกราบถวายความอาลัยเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ช่วงวรปุญโญ ปท9 อดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำพระอารามหลวง อดีตประธานสมัชชามหาคณิสร อดีตประธานอำนวยการโครงการสร้างความปลองดองสมานฉันท์ โดยให้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ได้มรณภาพด้วยอาการอย่างสงบวันที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2564 สิริอายุ 96 ปี อย่างไรก็ตามนะคะ สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ สมเด็จช่วงมรณภาพแล้ว สิริอายุ 96 ปีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ